หนูอยู่อนุบาลสองห้องอะไรคะลูก
อนุบาลสอง
ห้อง
หนึ่ง
ห้องหนึ่ง
ห้องหนึ่งคุณครูชื่ออะไรคะ
ยังไม่เจอคุณครูเขามีแต่ใบ้มาให้ดูว่าน้องอยู่ห้องไหน
ยังไม่รู อ๋อ
ยังไม่เจอ
เปิดเทอมเดือนไหนคะลูก
พฤษภาพฤษภา
พฤษภา
พฤษภา
อุ๊ยตลาดนัดคงเหงาแน่เลยหนูไปโรงเรียนน่ะเหงาเงียบเลยอ่ะ
มีแต่คนบ่นบอกไปโรงเรียน
อืม
คิดถึงตายเลย
ไม่มีนางฟ้าประจำตลาดเลยอืม
เอาพ่อหายไปไหนเนี่ย
นู่นไงพ่อนั่งอยู่นะเอาน้ำเปล่าลูกเอาน้ำไหม
พ่อนั่งอยู่
เอาไหนอ่ะ
เอาไหมอิ่มยัง
ยังเลย
เอ้าจะกินนานจังอะ
ยัง
เอา ก็ต้องกินงานนะดิเดี๋ยวบ้าเป็นจะกายจะเสียใจ
อ๋อ
อ๋อต้องกินนานใช่ไหม
คือถ้าอิ่มแล้วไม่ต้องฝืนลูก เดี๋ยวป้าเบญจกายกลัวหนูจะหุ่นดีเกินไป
ไม่เป็นไรค่ะ
เออ เออ
หนูกลัวป้าเป็นจะไกลหนูกลัวป้าเป็นจะไกลจะเสียใจ
อ๋อขอบคุณค่ะอืมอีกลูกนึงก็พอแล้วนะคะเดี๋ยวหุ่นดีนะคะ
ไม่อ่ะ
อ๋อไม่อ่ะเออ
อุ๊ย
อืม
ลื่นมากเลยเนี่ยแกะยากยาก
เออหนูก็เก่งอ่ะหนูแกะเองได้
ดูดิ
กินข้าวเองตลอดเลยเหรอคะ
กินข้าวเองตลอดเลย
อ่ากินข้าวเองตลอดหนูเก่งจังเลย อืม
มันไม่อยากกดน้ำเย็นหรือน้ำกลาง
น้ำเย็นนะกดมาให้ไม่เห็นบอกว่าไงเลยอะ
ขอบคุณค่ะแม่
โอเค
ขอบคุณค่ะแม่อืม น่ารักจังเลย
ป้าเป็นจะกาย
อืม
อ่าป้าเบญ
ป้าเป็นจะกายกินด้วยกันไหมคะ
อ๋อป้าเบญจกายอิ่มแล้วลูก
เหรอคะ
ค่ะป้าเบญจกายกลัวหุ่นดีค่ะอยากให้น้องข้าวหอมหุ่นดีคนเดียว
เหรอ
อ่าเพราะว่าในซอยมีน้องข้าวหอมคนเดียวเลยใช่ไหม
เพราะว่าในซอยมีน้องข้าวหอมคนเดียวเลยสวยที่สุดในซอยสมบูรณ์เลย
อ๋อสวยที่สุดในซอยทรัพย์สมบูรณ์ อืม เก่งจัง
เพราะว่าในซอยสมบูรณ์มีน้องข้าวคนเดียว
เออน้องข้าวคนเดียวแล้วถ้าบ้านอื่นจะตั้งชื่อน้องใหม่ว่าข้าวหอมบ้างเป็นไรไหมให้ตั้งไหม
มีคนเดียว
ให้อ๋อไม่หวงชื่อเนาะ เออไม่หวงชื่ออืม
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อกดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมาก